แล้วได้บาทหลวกเออ ไอ้ได้เปรตอยู่ปะนั้น
อันเลยปี้อยู่ปะนั้นเจิดเปรตแล้วกูตีอย่างนั้นได้ยุบสภาว่าน ทราบได้ตีนั่งหงยังถือมายุบกูไหม เชื่อคู่ ปี้อยู่ปะนั้นไรตัวฮะก็ตีจดจดมาเลยจิกถุมกับจิกถุม เจิดเปรตเรื่อยปี้ตู้ไป
ทำไมก็ทำอย่างนั้นหรือพี่ทอง
เอายิ่งอย่าตามโต๊ะกับไอ้ต้มปี้อยู่ปะนั้น
อันนี้กว่ายิ่งอย่าจงตามโต๊ะ
ไอ้โต๊ะเบิก
การุนนี่ตายโอ้
อันนี้เปลือยไตเรากินไม่เหลือกินทุกสิ่งที่กว้างหน้าโอ้ไม่กูชอบกูตื้อว่า ที่ไหนได้กินก็กูอยู่ที่อันแล้วกูตื้อกับตานั่งเกียร์ อันนี้ ไม่ติดตาเปลี่ยนไรอยู่อันนี้ เกียมซื้อเป็นนายกูให้ไปสามร้อยซื้อไม่เหลือบาทเดียว อันนี้ไม่มีเว้นเลยกูซื้อยาสูบกลางทางมั้ง
ร้อยน้องบ่าวมึง
งอจัดเจน กูไม่ที่ไหนกูกินได้ก็กูไปอยู่วันแล้วกู กูอยู่ใส่ตีอดกูหรอก ไอ้ตุ้มเจลาดิไตนี่เล่งเรื่องกินเราเล่งได้จริงกว่าปะฉัน นี่เคยไปกินไหนแต่บ้านในทองกูไม่แล้วไม่กินแล้ว
ใครจะไม่ไปกิน
จัดเรียน วันก่อนในทองตากูว่าเออไอ้ตู้ไปเที่ยวบ้านเรามั่งถ้าเราสร้างความกบแล้ว ฮันไปกินแกงกบบ้านกู เห็นไหมกูไปถึงจัดเปรีด ร้อยแกงลูกเกียดให้กูกิน
น้อยจอยเดี๋ยวได้แข่งลูกเกียดได้โต้กินมึงไปเร็วแรงละโต้
อันเลยกบกูไม่ตันเย้ยอันเลย ที่จริงกบมันเลยแต่ว่ากูแกงลูกเกียดคนจัดเปรีด
ไอ้กูไปบ้านไอ้โต้แรงว่า
ร้อย
เห็ดแม่มแกงกันเบ็ดให้กูกิน
ร้อยตัวติดได้แกงกันเบ็ดให้แกวกิน มันไปเจ๊กืน ที่จริงน้อไม้นี่ตึงแกแต่อิดนึงแล้ว
มีดแล้ว เห็ดแม่มแกจังรุ่นป่าเล่ามาตับรูปได้แล้ว เอามาแกงให้กูกินน่ะมันจัดเบลออยู่ปะนั้น
บ้าจริงบ้าไอ้โตว่ายิ่งอย่าจงตื้อกับไอ้โตมันคนปนนี้ เออไม่กูไม่กูชอบ นั่น กูชอบนี่กูโดยเฉพาะกูเป็นโตสมัยอยู่เป็นไอ้โตมันเป็นตลกเอกของลุงอาจารย์ตะวีพรเทพกูชอบ รอยออบอาจารย์ดีแกแรงเรื่องกินกูชอบ เห็นไหม ได้เครื่องในหัวเห็นไหมต้มยำอ่า ได้เครื่องในได้ตับได้ปอด อะไรก็โตปอด
ช่วยได้ดัง
งานนวลลิ้นกู อัน ของร้อยเพอัน อันนี้ถือวันนี้ขอบคุณและเสียวยิงและเรียกขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณที่มาเราก็ได้ใต้ทำอันนี้ผู้ชมที่อยู่ต่างบ้านเคยเข้ามาเล่แล้วอย่าเล่เปล่าๆนะกดไลค์ให้กูกันนะ อ่ากดติดตามกัน อันนี้ อันหลังคนตาเตเล่อันถึงคนที่เข้ามาเล่แล้วก็ก็กรุณาอย่าทำเท้าเล่เฉยๆสวย ก็ทำให้กินแล้ว ไอ้โต้นูเคยมาเอาพวกกูมาแล้วนูแก้ว เคยพวกกู ขอบคุณน้องน้ำมือปี น้ำมือปีเออเนี่ยน้องน้ำดูกูมันน้ำนุ่งปากเครื่องดื่มไม้เลยหมดไม่อดนี่กูมาปัตตาลุง อันเออ อันเออตีมันกูมาก
โอ้นั่นเรานะ
เออเลยเห็นกูมาเล่นนั่งปัดลุงมึงไม่เคยซื้อไรห้อนกินแล้วมึงอ้อนขอบเคยเลยปลีด แม่นั่งเบิ้ลเป็นตัวอย่างทำ ติดดินเป็น ติดดินเออ ใครเป็นใครตายไปทุกงานพุทธก็ออกปากขับนั่งขับปล่อยไม่ปฏิเสธนี่กูอันเออ แต่ถึงไงต้องบูนั่งลูกกูนั่งตายบูนั่งตายกี่อันไอ้ต้องห้อนรอไปบูไหน มันก็เคยมาให้หลายปลีด พอเอออันขนาดหันยาต้องเหยียดผมเลยกับหันยากูตะแก ร้อยหันยากูโบนั่งโบลูกกูไปช่วยไปรวมกันเออแต่ว่าลูกกูนั่งตะรวนกันเล่นนั่งดักห้าลูก หันเออ จึงทีนี้หันเหล็กป่วยต้องตายเหยียดผมกว่าป้า ร้อยเหยียดผมกว่าป้าห้ามือชิงกันไม่ได้เหยียดผม อันนี้คนสั้นคน เราเป็นนั่งตรงให้ใจกว้างใจตืบใจโต อ๋อนั่นเออนี่นั่งเบิ้ลเล่นมามันคนติดดินอัน นั่งเบิ้ลนี่คนติดดินพี่โถรู้ได้ยังไงเลยวันเย็นนี่ร้อยว่าดุดแรกยางพลัดในเถือกรู้ละหมด ปีพอนั้นเลย คำว่าติดดินในที่นี้ไม่ใช่ว่าปัดนูติดดินคืออ่อนน้อมต้มต้นไม่ตื้อตัวเข้าใจไหมเขาเรียกว่าติดดิน ร้อยเลยอันนั้นน้องน้ำมาแล้ว น้องน้ำมือปีกูสุดยอดพบกันแล้วกับมือปี ยมประบาท ยมประบาทน้อยน้องตาลแล้วใช่ที่ได้ว่าเปื่อนยมประบาล กูไปเห็นมันเป่าปีที่โรงนั่งมีดู สอยถึงก็ให้หนังอยู่กลางมือกลองแล้วหนังบน ตุงกัน หนังบนไรหนังบนลังเล็ก ตึงตำตาเป่าปีกูเหมือนพญายมเลย อันเปิดบัญชีหนังหมา โอ้เคยประหารชีวิตโอ้ยนั่งเจตในประหารชีวิต นั่งเรื่อยนั่งเจต โรยเรื่อยนอนลา นั่งเรื่อยนั่งเจตนอนลา ก็ว่านั่งเจตสมิลาสมิลาเปรต เจตนอนลา ไอ้นี่เจตนอนลาเปลือเมื่อทำใจไปเล่นนั่งหน่อยอย่าไปบนนอนซาลากูบินอยู่ อันนี้ปักอันนี้ไม่ลงทุนเลยลูกกูมีแต่อง รอยเลยลูกกูนั่งบนเวลาไปเล่นน้อยตามไม่กินเลยนะ รอยเอาปืน งงไอ้นอนกันดู ปืนเอาไงนอนเออไอ้ลูกกูกูทุดยอดใจใจอย่าเป็นภาพพัวเป็น ลูกกูรู้เออ ไอ้ตึงไอ้เด็กที่ไม่ต้องซิมเห็นว่าก็กอดมันหลากกันที่ตาย อันเออ พอนั่งที่ตับบนลูกห้าป้า ไอ้กูกะติไอ้กูกี้กูอันนั้นมันนั่งใส่กิ่งบอลเป็นเรื่องกัน อันเออมึงแลกคือนั้นกูแต่มันคอดอกรอยตามนั่งกิมแรกกูหลากเกือบแตก รอย ว่าก็นั่งตีตับถึงไอ้เมียที่เป็นเก๋กระตุ้ยมันมานั่งอยู่ข้างเขาแต่ตึงนุ่งเก่งบนเลยเก่งไม่ใจนุ่ง ไอ้นั่งเบิ้ลเห็นเพื่อกูไม่ใจตั้งแต่เล่กูอันกลมเอื้อมหยิบรูป เรียดแม่มนั่งลูกไก่แววอยู่ กูอันแบบตึง คิดไอ้คิมไอ้คิมว่าตึงเพิ่งเห็นแล้วผมเห็นแต่ตั้งคืนแล้ว
ไอ้เหี้ยเปรตอยู่ปะนั้น
ไอ้ลูกกูนั่งในได้พัวมันก็ได้กันลุย ไอ้พวกที่ยบยบอยู่ก็ยังไอ้พวกที่เปิดเผยก็ยัง แบบนี้ก็ได้กันลุยอันพวกนั่งสุราษฎร์บุได้พวกพี่ พวกนั่งสุราษฎร์เออพวกอีเปียวพวกไอ้เป็ดมันมันเป็นนะ พวกนั่งหากินพลุ่มเลยมันเป็น นั่งหาเออมึงรู้เปลือกูไปพบ นั่งหาวันก่อน ในกลุ่มไหนในกลุ่มอะไรเกจูกวยอะไร ต้องล้างจานน้อง รู้เปลือเออกูก้าวไปเป็นสมาชิกในกลุ่มมันกันแล้ว เปรียดอยู่ปนนั้น โอ้นี่ก็เตยเป็นหน่อยเปียวอันเจ้าแม่สุราษฎร์นะกูบอกไปแล้วอันลูกสาวกู โอ้นี่ลูกสาวนั่งเบิ้ลนั่งนู่เปียวเออกูเจอมันเลยทำไมมันว่าปูกอยู่ เจอที่น้อยวิธีกระจอย โอ้วิธีกระจอยนะเออเตือที่มาเป็นไหมเราไปไหนคนรักคนคอบอันนี้โดยเฉพาะที่มาเราไม่ใจคืนนี้นี่มาเล่นแต่โอ้สิ้นคืนนี้สุดยอด อันนี้โดยเฉพาะจังเล็กมาเล็กนี่ก็ตัดรูปไอ้นั่งบุญเล็กสมัยบุกเบิกกันมาเลย โอ้ตัดกันมาเล็กจะไม่รู้เออตัดกันมาสมัยบุกเบิกตัดกันกว่าปะทำใจแกตัดรูปแล้วกูเจอเพนนี่แหละ โอ้เม็ดนี่โอ้เม็ดโอ้เพนเล่นได้ไหมเล่นก็เล่นได้สักคืนกูปากกูโอ้เพน โอ้เพนเออ แต่ถึงพอเล่นไม่ได้กับผู้กล่าวอยู่ดาวเลย ผู้ป่าโอ้เม็ด ร้อยจริงไงโตกว่าว่าโอ้ไม่กูไม่ติดคุยเลยอยู่กันได้บายใจที่มานบุญนั่งนี่ตอนนี้ยุคโควิดแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือ นั่นเออนี่น้องน้ำเนี่ยไม่จำ ไอ้การเลยมันนู่นเล่นซาป่ารางวัลนู่น ของกินเครื่องดื่มนู่นกาเควเบอร์บี้มั่งอะไรมั่งลุยมดป่าไม้ขอบคุณน้องเอออันเออรับส่วนบุญส่วนกุศลน้องเออ อืมน่ารักได้ของได้เมียแล้ว อีน้ำเอออีน้ำแม่แต่เด็ก สุดยอดนี่ป้าเบอร์ดีมากว่า อันนี้นั่งกาวินจีบอย่างเราอีน้ำเออมึง นั่งกาวินเออถึงนั่งตาลเนอะนั่งตาลนั้นบาเมียที่นั้นไม่ไม่ไม่ใช่ของใจ นั่งตาลเออแต่เกิดไหนลูกสาวก็เดินเวียนลูกสังเกตเลยแต่ตาลลองแต่ปีแต่ปักสวย
ใครอ่ะ
น้องตาลเราเจิมตาลยุ่มแล้วแหละ ลงปีเออลงปีเลยเห็นตาตาเดินเนี่ยลง
แกร
อะไรดังนี้ปานนั้นนะ
แกร แกร
รอยให้เขาได้รู้ว่าเขาไหนปี แกรยิ้มตุย ยิ้มตุยเออ ยิ้มลูกตาใจเห็นนี่ตาเม็ดมด
แกร แกร
ลองปีเออนั่งไม่กับบทหายคลูดนะ ซุยผมไม่ได้โจ้เสียงผีเขาได้ นายเอ็มดู
แกร
น้องตาลเออนายเอ็มดูมัน เอ้ยสุดยอดเลยกว่าแต่ อันใดผู้ยิงผมได้ผู้ยิงได้นั่งดูล่าทุกวันนี้ อันเคยเนี่ยแต่จีบนายตันเฉียดโคมดนะคม อันหรือวันวันก่อนไม่ได้ปลืดนู่นซุ้งโดมาตานปูด อันเออ